กันอะบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับจ้าไปไหนกันครับวันนี้ไปไหนกัน
จ้า
วันนี้เธอทั้งสองจะไปไหนกัน พระแจ๊บอะไร เราจะไปแอวสวนเราใช่ไหมลุงตัดหญ้าใหม่พ่อตัดหญ้าใหม่อ่ะลูก
ว้าวไม่เคยไปเที่ยวมานานแล้ว
เราไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว สวน เราเราเราตั้งชื่อสวนว่าไงนะ
สวนกาแฟ
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะอ่าเรายังไม่ได้คิดชื่อเลยนะเดี๋ยวฝากให้เพื่อนๆคอมเมนต์
สวนกาแฟบอกจะตั้งร้านกาแฟ
ก็มันมันดูธรรมดาไปนะเราต้องตั้งให้มันแบบมีรสนิยมหน่อยกับทุ่งนาบ้านเรา
เราต้องปักต้นไม้สวยๆถ้าต้นไม้เล็มขึ้นมายาวๆเราก็ต้องตัดแต่งสิ
ใช่สวนเราอยู่ห่างจากแยกวัดบ้านเด่นไปนิดเดียวนะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปเต็มให้เป็น
พี่ไก่
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันอ่านี่นะที่จอดรถบัส
ใจ
มาแล้วนะ
ใจ
โอ้ยเล่นกับไม่ดีกับไม่ดี <coughs> โอ้ย <coughs> ตอนเย็นชาวบ้านก็จะทำกับข้าวกันนะเราก็จะแก๊น ไอควันนะ อ้าวเดี๋ยวเราจะลงไปอีกประมาณเอ้ยเอลินจะตกนั่งดีๆนั่งดีๆลูก นั่งดีๆค่ะลูกอ่านั่งเอานั่งเหมือนพี่นะพี่เอาน้องนั่งดีๆนะครับเดี๋ยวนะถ้าน้อง
อาน้องยิงยิงพี่ยิงหยัง
เออ เดี๋ยวน้องจะตกนะเราจะไปสวนเรานะห่างจากตรงนี้นิดนึงนะนี่ด้านหลังนะคะทุกคนโอ้
ดูด้านหน้านั้นมีดอกด้วย
นั่นด้านหน้านะโอ้ยมีดอกสวยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะจอดดูให้ดอกให้เพื่อนๆได้ชมความงามของทางเข้าสวนเรานะครับ
เดี๋ยวหนูจะนี่บิดลงตัวเอง
อันนี้เขาเรียกว่าดอกเทียนหยดนะ
ปิ๊บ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 ว้า
นี่เขาเรียกว่าดอกเทียนหยดนะทุกคนเฮ้ยหุยทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงดังมากเลยแห่นแหบแหบแหบแล้วลูก มาเดี๋ยวเราจะไป
ห่านมาเยี่ยห่านห้องเนี่ย
มันแหบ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 เมื่อกี้
ห่านปูนห่านในปูนไก่อ่ะห่านห่านนั้นพูดตามเราตลอด
อ่าใช่ มันแน่น จะจับแน่นๆนะเอลีนเธอจับแน่นๆนะ ขาเธอก็ห้อยนะ โอเคแน่นๆครับจับแน่นๆครับลูก โอ้ย โอ้ยลินเธอเคยเห็นไฟไหม กองไฟอ่ะกองไฟมันร้อนมากเลยนะ
กองไฟโลกันนี่เรา
เออเพลงอย่างก็แต่กะ เพลงอย่างก็ที่ไอ้ว่า อันนี้เป็นบ้านอ่าย่าไอ้ลุงพัดนะ ปู่พัดนะโอ
ว้า
้
ว
ครับ
มีไฟด้วย
นี่ อันนี้กองไฟนะเอลินเห็นกองไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวตัวลุงก็ดำปีอ่ะ
มันร้อนหน่อยนะ มันร้อนหน่อยนะเอลิน
เดี๋ยวตัวลุงก็ดำ
กองไฟจะร้อนหน่อยนะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนแล้วเราไปกันก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวตัวจะไหม้เป็น
โอ้ยอุ่นรุ่ย
เดี๋ยวตัวจะไหม้เป็นหมาปิ้ง
ใช่ เราจะชวนเพื่อนๆตั้งชื่อสวนเรานะคือตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยมันมีแต่สวนล้วนๆนะมีต้นไม้นิดหน่อยนะ แล้วเราจะเปิดร้านกับข้าวร้านขายชากาแฟ
แล้ว แต่แล้วก็ร้าน ร้านอะไรอย่างเงี้ย
ร้านอะไรอีกนะสเต็ก
สติ๊กแล้วก็ร้านโทรศัพท์ให้ทุกคนมาซื้อโทรศัพท์ที่ไม่มีโทรศัพท์
เออ ไม่น่าจะได้นะ
มันเราจะขายให้ลูกค้าทีละ
โอ้สวยด้วยนะ
หก เราจะขายให้ลูกค้าทีละหกสิบบาทวัวถ้าลูกค้าเก็บมาซื้อเราจะได้แถมให้เรา
ใครไม่ขายโทรศัพท์กลางทุ่งนาใครจะไปมาซื้อคิดอย่างนี้กิจการเราก็ไปไม่รอดละสตางค์ อันนี้เขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับทุกคนบ้านเราอยู่กลางหุบเขานะ บ้านหนูเอลีนอยู่กลางหุบเขานะอุ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน
อาอีกา
ไหน
อาอา
อ๋อ
อา
รถซิ่งมาเดี๋ยวเราจะเลี้ยว
อ้าวใครมาเอ้ยขโมย
ไหน เดี๋ยวก่อนนะ
เอาขโมย
ไม่มีไม่มีเขามาเกี่ยวข้าวตาน้อยตาน้อยมาเกี่ยวข้าว ให้บายใครหาจ๊ะ อาอาตาตังมาโต้งครับ ดูชื่อตาน้อยมาโต้ง
จะแก้แป๊บๆเห็น
เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงไหนดี เราพาเพื่อนๆเข้าไปวนในสวนเราสักรอบป่ะ
ว้า
สวนเรามันมีนี่ด้วยนะ
ว เขา ชิวๆ
อ่าโอ้ยลิน
ไม่รู้ระวังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตาน้อยก็ตาน้อยมา
ตะกี้ตะกี้ใบไม้โดนวางดูตลกขนาด
จริงหรือเปล่า มาแล้วนะทุกคนเรามาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปพาน้องไปเดินที่เดินตรงนู้นนะ เดี๋ยวน้ำมันรถเราจะหมดหรือเปล่าเนี่ย เอลินมาเชิญนี่เรามาถึงสวน
ลุงตาอีเต็มอยู่เลยเหรอ
เต็มอย่างหมด ท่านมีพารามอเตอร์ด้วย อาเชิญสาวน้อยกับหนุ่มน้อยลงรถเลยจ้า จ้า
ลุง
ไหนพอดูน้องดีๆมาเอลินมาตรงนี้ค่ะมามามาเรามาถึงสวนเราแล้วนะเจ๊
มดมดมดแดงมดดำ
สวนเรามีกอไผ่ด้วยนะทุกคน
หน่อปอออกอ่ะ
มามาเราเราไปเล่นตรงทุ่งนาดีกว่าป่ะ
ลุงหน่อปอออกอ่ะ
แม่น
หน่อหน่อย
มึงจะปั้มขวางละ
อืมหนอง
มันหนักเกิน น้องมาสนเฮาเลย เอลีนลงสวนลงทุ่งนา
เฮ้ยลุงเดี๋ยวบ้าง
ไหน
น่าจะบ้าลุงเนาะ
ไม่เป็นไรลุงเอลินลงทุ่งนาครั้งแรกนะกับพี่สตางค์นะสตางค์เคยมากับลุงหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ยระวังอันนั้นไงหนูนั่นไง ว่าแล้วมันต้องไป
แม่
โอ้ยระวังอีกแล้ว อีกแล้ว
เอาเอลินมาทุ่งนานะตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวกิโลห้าบาทนะ ใช่ไหมข้าวกิโลกี่บาท นี่เขาเล่นทารามอเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงล่อนมาหาเรานะครับ เล่นอยู่ตรงนู้นนะ ป้าแล้วหน่วยเดินเดินตรงนู้นป่ะ เดินไปดูกอกอข้าวกันไอเขาเอาข้าวกองกองไว้อะครับ
นั่นไง
จูงพี่สตางค์ด้วยนะน้องจูงพี่ไปแล้ว
น้องกลัว
ไม่กลัวมามามา เอลีมีเปลือกหอยด้วย
พี่จะ พี่จะทิ้งหนูไว้ได้
หนูเอลีระวังนะ
แต่กี้พ่อเป็ดข้าง หนูใช้เตียวยาวเหรอ
ใช่ เอาดึงดึงขาเตียวน้องลง
เดินต่อ
แม่แม่เรามีมะพร้าวด้วยนะ แต่มะพร้าวเรายังไม่ได้กินเลยมันหนุ่มอยู่
อืมใช่
มะพร้าวเราอยู่ตรงนู้นนะครับ
ถ้าคนมากินนี่นะเราจะแจ้งตำรวจจับเลย
เออเราคงไม่สามารถจะจับใครได้เพราะมันไม่มีกล้องวงจรปิด
ถ้าไม่มีใครเราต้องเอาจ้องจรปิดมา
อ่าเราต้อง
อ้าวอ้าวไม่ไม่ไม่น้องจะถุงไปไหนฮะ
นี่
หมูน้อยเอ้ย
มะพร้าวเราปลูกนี่ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะเราปลูกมะพร้าวมันเพิ่งออกหน่วยปีนี้ปีแรกนะครับ
นี่แหละ
โอเค เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนเรานั้นเรามีภูเขาล้อมรอบนะครับ
เอาวนไปที่เดิมมานี่ นี่นี่
ใช่ อ้าวบ๊ายบายทุกคนอ่า บ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราพาเพื่อนๆมาชมสวนถึงตอนนั้นเราคงตั้งชื่อสวนเราได้แล้วเนาะ
ใช่
อ่า
บ๊ายบาย
เอานั่นไหมหลงท่งไหมหลงท่งเพราะมันมีหลงหลงนาที่ไอ้ไปกินชาบูนั่นแล้วอ่ะ อันนี้เป็นหลงท่งไหม
เออ
มันแปลว่าอะไรหลงท่ง มันหลงนานะมันก็แต่ท่งมันเป็นกำเมืองมันก็ โต้งนาอย่างเงี้ย
เออตอนเย็น
เอ้ยเอาเอลินทำไมจะมาจะมาจับพ่อทำไมโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหนูบ๊ายบายหนูบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
น้องกลัวมานี่มานี่ เอาเขาตกเต็มเลยลุงเสียดายเนาะเนี่ย
ครับ